นโยบายการปกป้องระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพ เครือเจริญโภคภัณฑ์ เครือเจริญโภคภัณฑ์มุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจ ควบคู่กับการรักษาสมดุลของธรรมชาติ ยังมีความรับผิดชอบ ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์และการฟื้นฟูระบบนิเวศ ปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ ให้มีความสมบูรณ์ สอดคล้องตามหลักการในระดับสากล ซึ่งรวมถึงปฏิญญาริโอ ว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนา และอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ แห่งองค์การสหประชาชาติ นอกจากนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์ยังกำหนดเป้าหมายให้ 100% ของทุกกลุ่มธุรกิจดำเนินโครงการร่วมกับพันธมิตรที่เกี่ยวข้องในระดับสากล เพื่อบริหารจัดการและติดตามความหลากหลายทางชีวภาพในการดำเนินธุรกิจภายในปี 2573 เครือเจริญโภคภัณฑ์จึงได้กำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. วิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงด้านผลกระทบต่อระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพจากกิจกรรมทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจดำเนินธุรกิจและการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ 2. สนับสนุนและมีส่วนร่วมในการปกป้องระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพด้วยการขยายพื้นที่คุ้มครองตามธรรมชาติให้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทั้งบนบกและในน้ำเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ 3. ปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศพื้นเมืองจากความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมหรือ GMOs และควบคุมการรุกรานสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นหรือ Alien Species 4. บำรุงรักษาและปรับปรุงสุขภาพดินและความหลากหลายทางชีวภาพการเกษตรในทุกกิจกรรมทางธุรกิจรวมถึงการดำเนินงานภายในองค์กรและการจัดหาวัตถุดิบ 5. ตรวจสอบกิจกรรมการใช้ที่ดินไม่ให้ละเมิดกฎหมายการถือครองที่ดินและสิทธิการใช้ที่ดินของชุมชนและชนพื้นเมืองรวมถึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตและติดสินบน 6. จัดทำระบบติดตามผลการดำเนินงานและรายงานข้อมูลผลการดำเนินงานด้านการปกป้องระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพตามมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล 7. จัดให้มีระบบเฝ้าระวังและเตือนภัยล่วงหน้าที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วพร้อมแผนปฏิบัติการในการบรรเทาและเยียวยาเมื่อเกิดภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพในทุกพื้นที่ที่เครือเจริญโภคภัณฑ์เข้าไปดำเนินงาน 8. สนับสนุนและร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือ NGOs สถาบันการศึกษา ชุมชน และผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆเพื่อดำเนินโครงการปกป้องระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพ 9. สื่อสารและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการปกป้องระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพให้แก่พนักงาน คู่ค้า พันธมิตรธุรกิจ ผู้บริโภค และผู้มีส่วนได้เสียอย่างต่อเนื่อง 10. เปิดเผยผลการดำเนินงานและความก้าวหน้าเทียบกับเป้าหมายด้านการปกป้องระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพผ่านรายงานความยั่งยืนหรือรายงานการเปิดเผยข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียทราบเป็นประจำทุกปี